สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับ FC คนลาวนะครับ FC คนลาวเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ3ตัวหางเดียวงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน67นะครับ เพิ่นสิให้มาได้ยังไงตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดในการนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียหายมาได้แค่ไหนก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับ ผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขFC คนลาวนะคะ FC คนลาวที่เพิ่นเป็น โรคไตนะคะเพิ่นเป็นโรคไตเพิ่น เอาแนวทางมาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้งวดที่ผ่านมานะคะ เขามาหลายงวดนะคะ แต่ว่าให้เฮามาเป็นสะพานบุญงวดที่ผ่านมาเป็น693นะคะบ่ได้ออกรัฐบาลไทยนะคะ ไปออกฮานอยนะคะ ไปออกฮานอย FC เพิ่นก็โชคดีกับฝากขึ้นมาทำบุญร่วมกันนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าถ้าขาหลุดแล้วจะเข้านะคะ จะเข้าต่อเนื่องนะคะโอมาแก้มือใหม่ห้ามโตสามโตหางเดียวคือเก่านะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ FC คนลาวนะคะงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมา FC คนลาวให้แนวทางที่ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้693
ค่ะ
แล้วทีนี้ ก็มี FC โชคดีไปพี่เขาเอาไปแนวทางไปซื้อฮานอยเนาะออกฮานอยรู้สึกว่าจะ3ตัวมั้งพี่เขาก็เลยโอนมาฝากค่ากับข้าวให้
ค่ะ
ฝากมาตั้งนานแล้วทีนี้
ค่ะ
ยังไม่มีแนวทางพี่ก็เลยยังไม่ได้โอนให้สรุปว่าวันนี้มีแนวทางแล้วพี่ขอหมายเลขบัญชีแล้วพี่ก็โอนไปแล้วนะโอนไปตะกี้นี้คือคุณวรินทิพย์ฝากให้ค่ากับข้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
FC 1,000 บาทโอนไปแล้วนะคะขอบคุณ FC หน่อยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ งวดนี้ขอให้ออกสามตัวตรงนะคะ เพราะว่าได้มาแล้วได้มาช่วงบ่ายนี่ค่ะ
อ๋อได้มาช่วงบ่าย
น้องโทรมาบอกแล้วค่ะ
แต่ละงวดนี้ต้องก่อนหวยออกแค่วันสองวันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้เขาเพิ่งโทรมาบอกตอนบ่ายๆก็เลยโทรบอกค่ะ
แนวทางนี้จะมาจากทางประเทศลาวหรือว่าอยู่ในประเทศไทย
อันนี้มาจากประเทศลาวค่ะ
อ๋อมาจากประเทศลาว
แต่ที่งวดที่แล้วนี่เขาบอกว่ามันรุด มันจะเข้ามาประมาณ6 งวด แล้วที่นี่มันรุด พอมันหลุดแล้วก็คือนับหนึ่งใหม่เขาบอกว่า
อ๋อ
นับหนึ่งใหม่ไปเลยเขาบอก
ถ้าหลุดแล้วต้องนับหนึ่งใหม่แต่เข้ามาหกงวดพอให้
จ้าจ้า จ้า จ้า
ทางช่องเราเป็นสะพานบุญให้งวดแรกก็เลยหลุดงวดนี้ นับหนึ่งใหม่แก้ตัวใหม่เนาะ
คือว่านับหนึ่งใหม่ค่ะ
อ๋อนับหนึ่งใหม่ แล้วตอนนี้ทำงานอยู่หรือเปล่าสะดวกคุยไหม
จ้า สะดวกค่ะเลิกงานแล้วค่ะ
อ๋อเลิกงานแล้วแล้วเราจะไปฟอกไตเวลาไหนล่ะ
ไปฟอกไตพรุ่งนี้
อ๋อไป
ฟอกไตอังคารวันศุกร์ช่วงบ่าย 2ค่ะ
อ๋อเจ้านายเขาก็ดีอยู่เนาะ
ค่ะเจ้านายเป็นคนไทยเจ้านายใจดีจ้ะ
อ๋อเจ้านายใจดีพี่ก็ยินดีด้วยนะถ้าเรามีเจ้านายดีๆเนาะ
ค่ะ
ขนาดเราทำงานไม่ได้เต็มที่เราเป็นคนป่วยต้องฟอกไตตลอดก็ยังมีงานทำดีใจด้วยเด้อ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สรุปว่าแนวทาง
ถ้าไม่มีเขานี่เราก็ตายแล้วล่ะค่ะ
ใช่อาจจะมีบุญร่วมกันก็เลยได้เป็นเจ้านายเป็นลูกน้องกัน
ค่ะ ค่ะหนูขอขอบคุณคนที่โอนตังมาให้หนูหน่อยนะคะ
สรุป ค่ะอยากจะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเลยค่ะเด้อวันนี้ขอให้ถูกสามตัวตรงเลยค่ะเด้อ
<laughs> แต่พี่เขาก็คงจะดูคลิปนี้อยู่หลังจากพี่ปล่อยคลิปลงไปเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ให้เป็นแนวทางของ รัฐบาลไทยแต่พี่เขาไปซื้อฮานอยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคงเป็นดวงของพี่เขา
ค่ะ
โอเคงวดนี้ให้ตัวไหนเนาะ
ให้มาสามตัวคือเก่าค่ะ
สามตัวหางเดียวเหมือนเดิม
ค่ะ ให้มา893จ้า
8 9 3
จ้าแล้วก็ตัดเล่น93 83 89จ้า
ตัดเล่นนะ93 83แล้วก็89
ค่ะ
แล้วตัวเน้นนี่เน้นตัวไหน
ให้ดิ้น93กลับด้วยนะคะ93 39นี่กลับด้วย
เดี๋ยวพี่จะเขียนว่า
ให้ดิ้นล่างนะคะ
93 93 39
ค่ะ
89 8 83 38 89 98เน้นล่างใช่ไหมคะ
ค่ะเน้นล่างค่ะ
เน้นล่าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ต้องไปบนล่างใช่ไหม
จ้าค่ะ
บนด้วย
ค่ะ
แม่พี่จะเขียนกำกับว่าเน้นล่างแต่บนซื้อบนด้วย เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปล่างหรือบน
เขาบอกว่าถ้ามันหลุดแล้วอ่ะ เอาไหมนี่คือว่า ทุ่มเลยเขาว่าอย่างนี้นะ
เขามั่นใจนี่คนที่ให้มานี่มั่นใจสามตัวหรือสองตัว
มั่นใจเนี่ย993นี่ค่ะ
อ๋อ มั่นใจ93
จ้ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้พี่เขียน3993เดี๋ยวนะ
ค่ะ
แนวทางของ FC คนลาวงวดวันที่
ค่ะ
16 พฤศจิกายน 2567 มาหางเดียวคือ 893 ตัดให้
ค่ะ
9339 คือตัวเน้น
ค่ะ ค่ะ
83 38 89 98 ทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นล่างแล้วก็ไปบนด้วย
ค่ะ
เน้นล่างกันบน พี่
ค่ะ
ลงถูกไหม
ถูกจ้ะ
มีอะไรจะฝากถึง FC อีกไหม
นั่นแหละค่ะให้มา1,000ก็ขอให้ คืน เป็นชิดเท่าเท่าเท่าเลยค่ะเด้อ
พี่เขาคงจะดูคลิปอยู่นะขอบ
ค่ะ
คุณ FC
ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ
นะคะ ขอบคุณ FC นะที่หาแนวทางมาฝากงวดนี้ขอให้ FC ประเทศไทยหรือที่อยู่ฝั่งลาวก็ขอให้โชคดี
ค่ะ ค่ะ
ทุกทุกคนทั่วประเทศทั้งอยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คอลเลนครั้งนี้เราจะไปไหนกันดี
ระหว่างนนทิยากับ FC คนลาวนะคะนนทิยากับขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ FC ที่ ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ที่ ให้ความไว้วางใจกับทางช่องนะคะเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ ถึงช้าถึงเร็วก็ถึงนะคะ คุณวลินทิพย์นะคะ ที่ฝากให้ FC คนลาว1,000 บาทนะคะ
ครับกับหวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของ FC คนลาวนะครับ สำหรับผมในไทยคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ FC คนลาวให้มาแล้ว3ตัวหางเดียวของวันที่16พฤศจิกายน67นะครับเพิ่งให้เลข3ตัว893นะครับหางเดียว ตัดเป็น2ตัวก็93 83 89 39 38 98นะครับเพิ่งก็เน้นให้893กับ9339นะครับ ไปบนเน้นล่างนะครับ เป็นแนวทางเสือกินแบงของตะบัดครับวางไว้ FC และทำมาส้มทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผลไทยคลิปนี้เขาจะตีเพียงเท่านี้พบกันคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ